3วันเกิด ลูกรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันอาทิตย์ ลูกรัก เทวดาเบอร์หนึ่ง พลังชีวิตเป็นแสงอาทิตย์ เทวดาเมตตา เพราะชาติก่อนสร้างบุญใหญ่ ดวงมักฟื้นไว แม้พังสุดแต่ไม่เคยจม ไปที่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ไว เพราะใจเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ขอพรไวเหมือนมี VIP ลัดคิวบนฟ้า วันจันทร์ ลูกรักพระแม่ แม่ย่านาง เทวีทั้งปวง ดวงอ่อนโยน มีพลังศักดิ์สิทธิ์ด้านจิตใจ สื่อถึงพลังของเทพสตรี เช่น พระแม่ลักษมี พระแม่ธรณี ขึ้นชื่อว่าไหว้เจ้า ไหว้เทพี เท่ากับรับพลังเต็มแม็กซ์ คนวันจันทร์บางคนมีองค์โดยไม่รู้ตัว วันพฤหัส ลูกรักครูบาอาจารย์ วันครูในทุกศาสนา ใครเกิดวันนี้จะมีบุญเก่าติดตัว ทำอะไรถ้าตั้งใจดีจะมีครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง เหมาะกับของขลัง เครื่องราง พระเวทที่สุด ขอพรจากครูบาอาจารย์ได้ผลไวเป็นพิเศษ